สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง PT B13 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พี่จะพาหนีออกจากคุกตำรวจเลยนะ เนี่ยเห็นเปล่า พี่ตำรวจน่าจะไม่สบายด้วยขี้มูกเขียวเลยนะเห็นไหมครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าด่านนี้เขาจะมีบั๊กหรือเขาจะเป็นคือจะยากง่ายแค่ไหนโอเคเลยหนึ่งเลยถูกใจคือเห็นตัวละครนะครับ อันนี้ พี่ชอบมากนะ เอาจริงๆถ้าเป็น obby ที่เห็นตัวละครแบบเนี้ย แต่ถ้ามันไม่เห็นตัวละครซึ่งมันเล่นยากอะ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตอนกระโดดเวลาพี่กดกระโดดมันจะหน่วงไหม เพราะว่าบางอัน obby บางอันคือมันจะหน่วงมันเหมือนคนตัวอ้วนกระโดดไม่ขึ้นนะน้องๆ คือแบบโดดแล้วทิ้งดิ่งอะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะแล้วก็บางอันก็กระโดดไม่ติดนะครับ อ๋อมาถึงก็เจอตำรวจก่อนแล้วนะ มาถึงปุ๊บเอาแล้วเราไปวิ่งไปไหน น่าจะวิ่งขึ้นไปข้างบนก่อนเลยเนอะงั้นหนีไปข้างบนก่อนนะครับ ไป ตามมาไหมอู้ตาม ไม่รู้ว่าจะตามขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ว่าตัวอื่นมันมีบางด่านที่แบบ ตามขึ้นมาข้างบนเลยอันนี้พี่เคยจำได้นะ ว่ามันจะมีร่องน้องๆดูดีๆนะ มันมีร่องนะแล้วต้องกระโดดนะครับ มันมีสองอันเลยแหละ เห็นเปล่า เพราะว่าตอนแรกอะพี่เคยเจอ obby อันเนี้ยพี่ก็งงนะ เอ้ยทำวิ่งออกมาทำไมมันร่วงจังเลยร่วงอยู่นั่น อ๋อที่ไหนได้ อ้าวเดี๋ยววิ่งออกกลับมาทำไมเนี่ย ถือว่ากระโดดโอเคนะครับ ไม่มีหน่วงไม่มีอะไรเลยนะครับ กดแบบติดง่ายถ้าอย่างเงี้ยพี่ถือว่าพี่ชอบนะ พี่โอเคเลยนะ แล้วก็มาดูความยากง่ายของอันนี้เขาแล้วกันนะครับมีคนร่วงไปแล้ว <laughs> พี่มันมีวิ่งไปตรงนี้นี่ อ้าวกระโดดลงไปทำไมล่ะนะน้อง นี่ไงคะเขามีวิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ คุณดัมมี่เหรอ ไปละ เราไปก่อนแล้ว โอ้โห นี่มันอะไรสีหรือขี้มูกเนี่ย หรือ อ๋อ น้ำแอร์ น้ำแอร์ครับน้องๆ ใช่ไหมโอ้ พี่จะบอกอย่างหนึ่งนะ ตอนนั้นอะพี่เจอ obby อันหนึ่งครับ ที่มันเป็นอันเนี้ยแหละ คือตอนแรกอะพี่งงมากเลย คนอื่นเขากดสวิตช์เสร็จใช่ป่ะเขาโดดลงไปในน้ำเขียวเลยครับน้องๆ พี่ก็ว่าอยู่แล้วมันจะโดดไปได้ไง เอาเนี่ยค่ะ เอาอย่าบอกนะว่าบั๊กอะ ยังไงครับ กดแล้วนะ พี่กดแล้วนะ เห็นไหม มีสะพานนะ ใช่หรือเปล่า พี่ต้องโดดลงไปตรงสะพานเลยเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ survey ก่อน พี่ survey ก่อน เรามาจากรูไหนก็ไม่รู้นะ แล้วเป็นช่องแอร์เหมือนกันเลย น่าจะมาจากรูนั้นแหละ เพราะมันไม่มีทางขึ้นเนาะเอาโยกโยกโยกไปก่อนแล้วกัน โอเคนะ มีคนมาแล้ว อ๋อ มาจากทางนู้นนะครับน้องๆ ถ้างั้นเราก็คงโดดสะพานไปเลยแหละ แล้วเราก็ไปปีนตรงนั้นเลยแหละ ใช่ไหม ใช่แหละ ชัวร์แหละ พี่จำได้อยู่นะว่ามันมีอยู่อันนึงที่มันเป็นบั๊กที่สะพานมันไม่เปิด พี่โยกแล้วสะพานมันไม่เปิด น่าจะใช่อันนี้แหละ ไปละ ไม่รอละ น่าจะใช่อันนี้เพราะมันมีบันไดขึ้นเนาะฝั่งนู้นมันไม่มีบันไดขึ้น มาถึงก็อันนี้เลยนะครับ กินเครื่องดื่มชูกำลังเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูนะว่าอันเนี้ยว่าเดี๋ยวดูจากพี่กระโดดก็ได้ครับเพราะถ้าพี่วิ่งลงไปตายอ่ะแสดงว่าอันนั้นกระโดดไม่โอเคเลยโอบี้อันนั้นนะแต่อันเนี้ยเห็นป่ะพี่กระโดดได้ ยังไม่มีแบบวิ่งล่วงไปเองนะเห็นไหม คือเรากดกระโดดคือกระโดดครับ อันนั้นวิ่งไปโอ้หน่วงด้วยนะ มีกดกระโดดไม่ติดอะไรไม่ติดด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ว่านะผู้พัฒนาเกมเขาจงใจให้เรากระโดดหน่วงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าจริงๆก็ ไม่รู้นะแล้วแต่ผู้พัฒนาเกมแต่ละอันอันไหนที่โอเคเอาอันเนี้ยพี่ตรงพี่อ่อนเองครับอันเนี้ย วิ่งเพลินวิ่งลงไปเลยไม่ได้กดกระโดดนะ เอาใหม่ได้อยู่แล้วครับก็มาต่อนะก็คือพูดง่ายๆว่าเอาจริงๆแล้วผู้พัฒนาเกมอ่ะเขา ก็อยากได้แบบคนสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยนะพี่อ่ะก็มาดูจากเกมอะไรหลายๆอย่างนะครับเนี่ยพี่ถึงบอกว่า obby อันไหนที่เขาดีอ่ะคือต้องบอกก่อนว่า obby ส่วนใหญ่แล้วว่าจะเป็นน้องๆเล่นมากกว่านะคือจะไม่ได้ไม่มีโตมากอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็คือน้องๆเล่นผู้หญิงผู้อะไรประมาณเนี้ยคือมาเล่นกันแบบมันเกมแนวแบบน่ารักน่ารักกระโดดอะไรประมาณเนี้ยครับด่านมียากง่ายหน่อยแต่ไม่ใช่แบบขนาดแบบยากเกินไปประมาณเนี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้อะไรเนาะคือด่านจบคือจบแล้วอะครับแล้วก็ให้ผู้พัฒนาเกมเขามาเปิดแมปใหม่ด่านใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยลูกเล่นใหม่อะไรก็ไปเรื่อยอะครับ ก็รู้สึกว่าเนี่ยพี่แนะนำอันนี้เลยนะ อันนี้บอกเลยว่าแนะนำอันนี้เลยครับสำหรับน้องๆนะไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายครับ ก็ได้มีลูกเล่นได้มีความคิดอะไรบ้างแหละอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่แบบไม่มีอะไรเลยโดดทื่อๆทื่อๆเลยก็แต่อันนี้ถือว่าโอเคปุ่มภาพละเอียดอะไรกดง่ายกดง่ายหมดทุกอันเลยครับน้องๆแต่อันเนี้ย แล้วพี่จะบอกอย่างหนึ่งนะครับน้องๆถ้าสมมุติว่าเราหาอะไรไม่เจอคืออันเนี้ยเราเล่นเป็นแบบภาษาไทยใช่ไหมเขาจะบอกมุมนะตอนแรกพี่ก็งงเว้ยเอาจริงเลยพี่งงเลยครับน้องๆว่าอ้าวแล้วจะไปยังไงประตูก็ไม่เปิดงัดอะไรไม่เปิดพอนั้นเสร็จพี่ไม่เห็นข้างๆเห็นปะเขาเขียนว่าทำลายกระจกเพื่อทะลุอ๋อก็คืออ๋อโอเค ก็คือทำลายกระจกครับน้องๆอันไหนก็ได้แหละ คือเพิ่งมาดูว่าโอเคนะเกมเขาแบบบอกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าให้มั่วอะไรไปอย่างนี้นะ ก็เข้าใจเลยนะ อ่ะฮะแต่อันนี้ก็วิ่งลูกศรละลูกศรไปเขาบอกว่าอะไรนะไปเอากุญแจใช่ไหม ไปกุญแจเปิดประตูนะครับไอ้ลูกศรอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะว่ามันวิ่งไปทางประตูหรือมันวิ่งไปกุญแจ แต่น่าจะวิ่งไปเอากุญแจ วิ่งเอากุญแจจริงๆครับ ส่วนเปิดประตูเราก็ work to down เลยนะ แล้วเราเห็นแม่กุญแจอันใหญ่อยู่แล้วแหละ เห็นง่ายอยู่แล้วแหละครับ เอาลุงดักข้างหน้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ลุง ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้วิ่งแบบ โอ้โห บาง obby นะ วิ่งแทบจะขี่คอเราเลย จะวิ่งเร็วไปไหน ไอตัวเราก็วิ่งแบบ ดูดิ วิ่งแบบกิ๊กๆไงก็ไม่รู้นะ วิ่งช้ามากอะครับน้องๆ โอเค เปิดประตูจึ้ง อันนี้เป็นเขาวงกตแน่เลย เราก็เน้นซ้ายไว้ก่อนนะครับน้องๆ ไปซ้ายก่อนเลย ซ้าย ซ้าย อ้าว เฮ้ย พี่เห็นคันโยกเว้ย โยกไปก่อน เจออะไรไม่รู้โยกไปก่อนละ ตึม อ่ะ เจออุโมงค์เลย เจออุโมงค์ใช่ไหม เราวิ่งไปไหน อ้าว ตัน ทางนี้ไม่ใช่ อ๋อ คือประตูมันปิดนี่ใช่ไหม เออ ประตูมันปิดแต่มันเปิดอุโมงค์มาแทน โอเค ไปอุโมงค์กันเถอะ ไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง มันมีอะไรบ้าง ไปดูกันนะครับน้องๆ ไป ดู มีนั่งรถเข็นหรือเปล่า พี่ก็ไม่มั่นใจนะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเจอมีนั่งรถเข็นมีอะไร อันนี้ เป็นขวานนะครับ เป็นขวานเราก็ขวางเดียวเลยน้องครับ แล้วแต่คนถนัดซ้ายหรือขวาก็ได้ เพราะว่าถ้าเรายืนตรงกลางเราไม่ทันแน่นอน ถ้าทรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ดูซ้ายกับขวาก่อน ขวามี เหมือนคันโยกนะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่ไปโยกก่อนแล้วกัน โยก เรียบร้อย ฝั่งนู้นก็มีนะ ไม่รู้ว่า อะไร อ๋อ เนี่ยพี่ก็ลืมอ่านนี่ไง เนี่ยเขาบอกว่าดึงคันโยกเปิดประตู2อัน โอเค เรียบร้อยละ ครบ2อันละ ไป ไอ้ฟองสบู่นี่ทำไงอะ ยังไงอะ กระโดดเหรอ กระโดดเหรอ หรือยังไงอะ ไม่มีทางอื่นไปไหมอะ แต่มันประตูมันอยู่ข้างหน้านี่ เลื่อนรถด้วยนะครับน้องๆ เราวิ่งอะ คือไงต้องกระโดดเหรอ กระโดด เรียบร้อย ไปสวรรค์เลยพี่ เดี๋ยวก่อน หรือว่ามันจะต้องเป็นแบบ คืออะไรนะ มันจะวิ่งไปไหนนะ พี่ก็ไม่เข้าใจเว้ย พี่หาทางก่อน หรือว่าวิ่งทางขวา ล้อขวาเหรอ มีไหม ไม่มีนะ ประตูตันนะครับ ตันหมดนะครับ ก็คือต้องวิ่งไปตรงนั้นแหละถูกแล้วแหละ แต่เราจะไปยังไง ยังไงล่ะเนี่ย เอาโดนไปเลื่อนรถไปแล้ว ยังไงต่อเลยเนี่ย อ๋อเราวิ่งขวาครับน้องๆโอ้โห อ้าว คือวิ่งขวามันจะเหมือนเจือจางมั้งอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะแต่วิ่งขวาสุดมันรอดอะเลื่อนไม่ลดนะเห็นไหมนะ อะไรครับเนี่ย โอ้โหเอาสปวดตับเลยครับน้องๆแล้วเดี๋ยวไป คือพี่ก็เล่นเนี่ยเล่นต่อหน้าต่อตาพวกน้องๆเนี่ยพี่ก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะเป็นยังไงหรอกครับ ก็วัดใจกันไปแหละว่ายังไงเพราะโอบี้มันก็ไม่มีอะไรเนาะแต่คิดง่ายๆก็กระโดดได้ก็ไปได้เอาแค่นี้พอเนาะ ไม่ โอ้อันนี้อะไรพุ่งออกมานะครับ เรา กระโดดไปก่อน เอ้ยมีโผล่อันเล็กๆด้วยนะโผล่อันเล็กๆทีนึงนะ นี่ถ้าวิ่งไปตายแน่นอน จะหมดละหมดแล้วนะครับ ไป อันนี้ยังไงต่อไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะมีเชือกหรือท่ออะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปแล้วกันโอเคปีนได้นะครับ จะมีอะไรอีกไหม ไม้ เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บ กระโดดไว้ก่อนละกันงั้นจำไว้ก่อนละกันพี่ว่าเอ้าเจอตาลุงอีกแล้วนะ ตาลุงทำอะไรอ่ะ ไป อ้าวเรียบร้อย หยิบกุญแจมือมาด้วยนะโอ้ยคุณลุงไปหาหมอก่อนไหม ขี้มูกเขียวใช่นะไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไป คือเราหาคือมันจะต้องมีที่เปิดประตูครับน้องๆแต่ว่าพี่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ ยังก็วิ่งวิ่งวนเนี่ยไอประตูเนี้ยมันต้องเปิดนะไอ้นี่รูนี้เราเข้าไปเอ้ยนี่ไงแดงแดงแดง น่าจะอยู่ตรงนี้แหละไอ้แดงแดงเนี่ยนั่นไงโอเค เพราะสีไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วตรงเนี้ยยังไงก็ต้องมอบอ่ะคือก็ต้องโดนจับอ่ะน้องๆมันแคบสักขนาดนี้ใช่ปะ ยังไงก็ต้องยอมโดนนะครับ เอาไปกันต่อ ประตูเปิดแล้วเราก็วิ่งตรงอัดยาวไปเลยเนาะ แต่อันนี้มันคงไม่มีบันไดกระโดดขึ้นไปหรอกครับเพราะพี่เหมือนเห็นเป็นลิฟต์นะ ไม่รู้ว่าโยกไปก่อนแล้วโยกก่อนนี้หนีตำรวจก่อนตำรวจ ฮะ มีคนด้วยนะโอ้ยมีอะไรเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรลุกกี้อะไร แล้วยังไงอ่ะปืนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเดี๋ยวก่อนพี่หาก่อนนะมันคืออะไรนะอันนี้ชื่ออะไรโนรูป ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยเอาไก่มาเหรอ ไก่ทำไมเพิ่มพลัง กดอะไร ยังไงอะพี่งงเว้ย อ๋อกดไฟตรงนั้นเหรออ๋อปลาไก่ใส่ลุงปะโทปะทัง ใช่ใช่ ลุงเอาไก่ไปทั้งตัวเลยโอ้ ไม่โดนไม่โดนโอ้ยลุงหลบเก่งอย่างวะลุง อัด ทำไมเลื่อนยิ่งน้อยลุงยิ่งถึกขึ้นไหมหรือพี่คิดไปเอง อันเนี้ยอีกสัก2ตัว เอาไม่โดน เอาไม่โดนหัวเลยอ่ะเอา1เอาเร็ว2โอเค จบแล้วครับ วิ่งไปถึง อ้าวแล้วยังไงอะครับน้องๆ คือไม่ไอ้นี่เลยอะ ไม่คืนมาเป็นตัวละครเหมือนเดิมอะ งงเลยพี่ คือเดี๋ยวไปยอมตายดูดีกว่าไหมพี่ว่า เผื่อมันจะเป็นตัวละครกลับมาเนาะ จริงๆนะเพราะพี่รู้สึกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้แล้วพี่เล่นยากอ่ะพี่ไม่ชอบแบบนี้เลย จริงล่องลอย ล่องลอยไปไกล อะไรเนี่ย หยิบไม้ไปวาง หยิบไม้ไปวางนะครับน้องๆ เอายังไงล่ะเนี่ย พี่ขอ reset แล้วกันโดดลงไปตายเลยเนาะไม่รู้อะว่ามันเป็น bug หรือมันเป็นอะไรอะมันเป็นเหลือแต่อย่างนี้แล้วมองแบบอย่างเงี้ย อ้าว อะไรล่ะครับเนี่ย คือเราต้องเล่นไปแบบนี้นะ วางโอเค วางไปเลย วางไปเลยนะครับน้องๆวางไปอีก เอา อ๋อเราต้องไปทางนี้ วางไว้ก่อน หยิบอันนี้แหละ หรือยังไงอะไปเอาอีกอันนึง แล้วกันนะ มันไม่ได้เป็นบั๊กอะคือเขาจงใจให้มันเป็นแบบนี้ไปแล้วครับน้องๆจริงๆนะ จริงๆนะครับ มีเพื่อนเต็มเลยนะครับน้องๆดูดิ เห็นไหม คือเขาใช้ไม้อ๋อเขาใช้ไม้ของเขานะพอเขาวิ่งผ่านเราไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ไม้ของเรานะไปลุยเลย <coughs> อุ้ยหลายคนเลยนะ ฝั่งนู้น อ้าวอันนี้ NPC หรือคน <laughs> แล้วเรายกไม้มาทำไมรู้เอาหันมายิ้มด้วยนะครับน้องๆ ไปกันเถอะถึงไหนแล้วเนี่ย จะจบหรือยังนะโอ้ยแต่ส่วนใหญ่โอบี้ที่วางไม้นี่ก็จะเจอบอสแล้วนะครับเจอเลย เครื่องยิงไข่ เครื่องยิงไข่ยิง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 ไม่ติดยิงไม่ติดยิงไข่ไม่ออกยิงไม่ออก ยิงไม่ออก โอ้โห โอ้โห บอสมันใช้พลังแบบนี้ได้ด้วยนะ ไม่รู้นะยิงเข้าไป เอาไข่ โอ้โห หุ่นยนต์บ้าอะไรแพ้ไข่นะครับน้องๆ เอายิงไข่ใส่ เอาไปทำไข่ดาวกินดีกว่างี้ แต่ว่ายังดีนะครับ คือเลือดลดแบบคือมีเลือดอะไม่ใช่ทีเดียวตายครับ แล้วก็สู้ๆพี่ก็ไม่รู้ อ๋อ เวลาเขายกโล่ป้องกันคือเขาจะไม่เลือดลดนะครับ เขาจะเหมือนไม่โดนโจมตีนะ โอ้มีปืนกลด้วยนะ โอ้โห แล้วเรายิงไข่ข้ามหัวไปเลย ยิงขามันแล้วกัน ยิงขาไม่โดน ยิงขา ยิงขาไม่ต้องเดิน ไม่ต้องโดน โอ้โห เลือดเราเหลืองแล้วอ่ะน้องๆ เหลืองแล้วครับ อ่ะอุ้ย โอ้โห สนั่น เอาเฮ้ย มีกระโดด2ครั้งเลยอ่ะ โกงแล้ว โกงเราแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวดูสิว่าจะเป็น อุ้ย ทำไมกระตุกอ่ะ เป็นไรเนี่ย มายืนข้างๆ โอ้ยดีนะครับน้องๆ คือแบบเลือดบอสก็ยังเท่าที่เราตอนตายนะครับ อันนี้ถือว่าแนะนำเลยครับด่านนี้ สำหรับน้องๆเล่นได้แน่นอนครับ โอ้ พอยิงตายนะ หายกระตุกเลยนะครับ โอเค จะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไหม มีคนผ่านแบบเราด้วยนะหน่วยประตูเปิดแล้วนะครับ วิ่งออกไป2คน อ้าว เราก็วิ่งออกไป เอ๊ะ หรือว่ามันช่วยกันยิงเหรอ ไม่น่าใช่นะ ช่วยกันยิงมันก็คงตายไวกว่านี้แล้วแหละใช่ไหม ผ่านหรือยังไม่รู้นะ เพราะว่าฝั่งซ้ายเขาเขียนว่าหนีคุกนะครับน้องๆ หนีคุก หนีคุก พี่เห็นแล้ว ข้างบนต้องกระโดดอีกแล้ว เห็นเปล่า นั่นไง โอ้โห แล้วพี่บอกเลยนะ มันจะต้องมีแบบหักมุมครับ มันจะต้องมียากสักหน่อยอ่ะ บอกเลยตรงเนี้ย จริงๆจากใจเลยนะ ไป กระโดด กระโดด กระโดดอย่างโปรเลยนะครับอันนี้ นั่นไง 1ครั้งแล้ว เขาก็โดดกันชุบปับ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 เลยนะ ไป เราตรงเนี้ยเราชุบฟับเลยนะ พี่แบบโปรมากเลยนะ ไอ้แล้ว เป็นไง เป็นไงน้องๆ อันนี้ล่ะ เนี่ย เอาอีกแล้ว กระโดดไป อ้าว แล้วพอเราโดดอ่ะ มันเด้งกลับมาครับน้องๆ ถ้าเราอันนี้ หรือว่าเราต้องโดดขึ้นท่อไปเลยก็ได้นะ หรือเปล่าโดดถึงป่ะไม่รู้นะ แต่พี่ว่าน่าจะโดดขึ้นท่อไปเลยแหละ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าทรงนี้แล้วอะ เพราะคนนั้นเขาโดดกันง่ายเหลือเกิน เขาโดดชุบปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ อย่างกับนินจาเลยนะพี่เห็นปะ เซียนมาก พอล่วงหลายรอบ โดดบนท่อไปเลย อ้าว โดดบนท่อก็จบแล้ว อ้าว โอเค งี้ก็ผ่านแล้วครับน้องๆ โอเค คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะดูว่าจะได้ obby map ไหนมาอีก บ๊ายบายครับน้องๆ